สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
เสื้อเหอะนะ เสื้อเหอะนะ
เอ่อ
ใส่รสดีใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาใส่น้ำ
ใส่ ใส่รสดีแล้วก็รส
เบิดนั่นตัว
รสเสียไม่ต้องใส่นะ ใส่รสดี
แล้วใส่แก้ว
อืมสตาร์ทติดง่าย ใส่เยอะๆ
เว้ย
ใส่อีก
ไปทำไมมึงไปเห็ดบักม่วงไหม
ใส่อีก
จึงป้ออุโมงค์เลย
อ่าอ่าโอเค โอเคเอาใส่อีกนะครับใส่อีกเออ
มีวะ
เอาใส่อีกใส่เยอะอร่อยเยอะ
ไหน
เออ
กะปิเนี่ย
เอาพอแล้วปะเนี่ย
พอแล้วพอแล้วมันเข้มเด้อเด้อลูก
อันนี้เขาเรียกว่าปลาสด
บ่เอาบ่กะปิ
มีในปลาโซดตักซ้ำเลยก็มี
น้ำตาลน้ำตาล ใส่น้ำตาลอีก
เชื่อให้ฝัน
นี่เด้นี่
มันสิต่อตายอยู่
เออ
กะปิได้บ่ใส่บ่
ขอโทษ
ใส่น้ำตาล
โอ้ยใส่กะปิอร่อยนะเธอ
อืม
กี่คันแกะ
เออ
กะปิมาจากอันใต้พุ่นเด้
น้ำตาล
ใส่เยอะๆน้ำตาล
พอแล้ว
พอ
พอพอพอโอ้ยกูลืมเบิ่งไว้
โอ้บอกว่าพ่อบ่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 มีเหยียบเบรกตัวนี้วะ
กูลืมเบิ่ง
เอาโอเค เอากะปิใส่ได้ไหม
แกะกะปิสิลูก
เดี๋ยวไปกินพาไปกิน
เอ๊ะ อืมมาสิแม่งมาแข้งกูเลือนเบิด
ต้มมาม่า
ก็มามาเพื่อหากินเพิ่มก็ได้
บ่
เสิร์ชจากเครื่องซ้อนปลายซ้อน
เออ
เครื่องซ้อนหรือซ้อนนึง
ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนเตียง ไม่ใช่ครึ่งช้อนโต๊ะ
อีกอีก
ใส่ลงไป นั่น
อีก
ใส่อีก
อืม
ใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก
พออย่าใส่หลาย
มันขึ้นหลายส่วนแต่วะ
อ่าพอ
พอพอพอ
หัดไปหัดไปดีๆหัดไปก่อน
อยากมาก
พอพอ
อ่าแล้วก็ใส่
เอาน้ำปลามาใส่เร็ว
พริกผงมีไหม
อ่า อันนี้ไม่ใช่น้ำหมูนะครับ
น้ำปลา
พี่น้องเอ๋ยอันนี้คือน้ำปลาโดยแท้นะครับ ผม
พอแล้วบอ
น้ำปลาจากปลาแดกปลาปึ่งนะครับ หยดลงไปนะครับ หยดน้อยอร่อยน้อย หยดมากอร่อยมาก หยดไปเรื่อยๆเค็มนะครับ พี่น้อง
พอ
พอแล้ว เออ
ใส่อีก
อืมใช่อีกบ่
ใส่อีก
มันมีเข้ม
เห็นไหม
มันมันไม่ได้สมดุลกันเลยนี่ไง
กะปิบ่
มัน
มันยังไม่ละลายน้ำตาลหรอกเนี่ย ใส่อีก
เหม็นว่าแม่เปิดนั่นแหละ
ไม่ไม่มือสิเหม็น
ลูกกับแม่เป็นคนตลกนะครับผมนะฟังไปเรื่องปนายสินนะฮะฟังไปเรื่องเด้อบักลาเด้อ
ฮอดบ่ได้ฝังฮอดบ่ได้ฝัง
บ่ได้ฟังติ
เอาป่องไว้
เออ
สะพอนะแต่ว่ามัน
ซื่อ
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเออ
ตื่นเนาะ โอ้ยตายแล้วเฮียซาเฮียซาเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าใส่ชูรส
ๆใช่เลย
อืม
พูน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 ชูรสอยู่พูน
ไปเอาชูรสมา
อ่าพูนยายสมควรทากิ
อย่าไปเอาชูเรือมานะ ถ้าเอาชูเรือมันจะไม่อร่อย เอาชูรสอย่างเดียว
โอ้ยใส่รสดียังใส่ชูรสอยู่
ชู ชูจักรยาน
ใส่
ฮะ
มีได้ปะ
ใส่
ป๊าด
ใส่ไปเบิด ใส่ตะพืดตะพืดใส่คักใส่แหน่ใส่บ่มีทางแก่กินยากับบ่เศร้าพี่น้องเอ้ยใส่คักใส่แหน่ เอ้า ไม่ใช่นี่ <laughs> เล่าย่านนั่น
ใส่รสดีก็พอแล้
ไม่มี
ยาย
ว
เจ้านี่เป็นคนที่
ใส่
ย่านบ่มีกินติขนาดนอนยังมากอดทิบเขายันแต่เขาทิบเขาแล้วนี่
โอ้ยปาดปาดโทปาดโท
พอ
ใส่ร้ายแซ่บหลายใส่หน่อย
มึงเด้อพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
เออ
ใส่หลายๆ
อืม
ผมก็บายบายแล้วพี่น้องเอ้ย
คน
ก็ปิดมีเปิด
เอ้ครอบครัวนี่จังว่าผมบางผมหน่อย
คน
นะ
หย่อนกิน
ก็มีแม่มนุษย์บอก
ผมบางผมหน่อยดิ
อืม
โอ้ยอย่าสุเว้าเถอะอีเปิ้นอัน อันแฮ่งใช้หลายผมมันแฮ่งหนา
อืมก็บางลงตัว
เนี่ย เนี่ยปลูกตัว
เดี๋ยวเขาจ้าว่า
ได้ยินอันได้ยินพ่อเฒ่า
ผู้ใดอยากได้ผมหนาๆเนี่ยปลูกใส่ปุ๋ย สูตรสิบห้าสิบห้า
ได้ยิน ได้ยินอันพ่อใหญ่นิ่งหน่องเว้าให้นพดล
เอาคนเออ
ว่าจั่งใด
โอ้ยกินผงชูรสหลายจะผม <laughs> ผมจะว่าอันย่าง่
บ่แม นบ่แม่นคิดไปเอง
อืม
ผลการวิจัยบอกว่า ถ้าเราเอาสูตรสิบห้าสิบห้ามาสระผมอยู่ทุกวันทุกวัน จะทำให้ผมเราเนี่ย
ตรง
ดกและเงางาม
เออ อืม
เชื่อผม
อะไรอะไรคือสูตรสิบห้าสิบห้า
ฮะ
ปุ๋ยปุ๋ย
อะไร
สิบห้าสิบห้า
แม่ไอ้บอกแม่
กาหัวงอคันไถบ่
เอาสิบห้าสิบห้าตัด
แม่ ไอ้บอกเขาเจอกะปิหลายโพดวะ
สิบห้าโกนหัวทีหนึ่งสิบห้าโกนหัวทีหนึ่งดิ
เออนั่นแหละพอดีแล้ว แต่มันไม่มีพริกไงลูก
อืม
เออ มันไม่มีพริก
มันมันก็มีแต่เค็มเค็ม
พอพอพอบ่ต้องพริกบ่ต้องพริกคันพริกมันสิบ่บ่ได้กิน
อ่า
แต่กี้คือมีพริกป่นอยู่เนาะ
อ่า อืมบ่มี
เอาละพี่น้องเอ้ยอากาศร้อน
อากาศร้อน
เออ
คนเริ่ม เริ่มป่วง
อากาศร้อนคิดฮอดตลับเม็ด
ไปหยัง ไปวัด
คิดฮอดตลับเม็ดผู้ลางผู้ลางคนไปวัด อันไปวัดตลับเม็ดจากกันเส้นเหลืองมาฮอดเส้นขาวพี่น้องเอ้ย
อืม
หาขวบมึงเอ้ย
แค่สี่นาทีเราก็ลงแล้ว
ฮะ อย่าพึ่งเสีย
เราเป็นคนแบบว่า
เอาคน
ตัวเดียวว่องไว
มันสิปีนถ้วยอยู่อย่างนี้ถ้วยมันสิปีนออกอยู่
พอแล้วพอแล้วจริง
บาดนี้มันบ่เซาเป็นเด้บาดนี้เหงาให้มันไปเฮ็ดแล้วน่ะ ขากล้องข่อยเสีย แต่แต่เอาขากล้องมาในแต่อยู่อันกระตาน่ะเออกระตานั่นน่ะเห็นบ่เอาแต่ขากล้องมา
อืม
เอาไปเอาไปเอาไป
ปอเองเด้อมามงนะขอแจของเราซื้อ
อืม
โอ้ยมันสิสุยหนานี่มันความหน้าความตาย
เอามากินเป็นสปอนเซอร์นะ
เฮ้ยของแม่ได้อันหนึ่ง
อืม แม่กินเบิดละ
มันกินบ่ได้บ่
อืม
แม่
มันอยากกินสปอนเซอร์
ว่าแม่บ่สำบายท้อง
มีการอยากกินสปอนเซอร์
เดี๋ยวเลงก่อน
<laughs> แล้วก็แช่ขวดเป่าไว้
อืมเอ็มเก๋เปิดไม่ได้
อืม
เออ
เอามาแม่กินน้ำเด้อ
อ่าถ่ายถ่ายไหม
แม่ตอบไม่ได้คำถามนะ
บ่ายสองแล้ว
ยังโมงแล้วแม่
บ่ายสอง
ตีแปด
อะ
บ่ายสองสามสิบเก้า
บ่ายสองคือสิบสี่นาฬิกาบ่
ตึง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 
มะม่วง
ไม่
ลูกโตโต
ไม่
รสเปรี้ยว
ไม่ใช่มะม่วงก็ลวงได้
ป้าโธ่
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เอาซะ
นี่นะ เบิ่งเบิ่งงัวอันหนังที่อยู่เดินยังสิไปถามน่ะเป็นแสนๆอู้ย
อะไร ไม่ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เนี่ยฮะ
มะขาม
คำแน่นที่เด้อปานนี้ยังบ่ทันเบิดอยู่
ถ้ามันหนาวคุณยังโดน
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ก็ไอ้นั่นไง
เลย มาอัน
ผมผมผม
อื
เบิ่งมึงบักอันนี้มันเว้ามันสิเว้าว่าไง
ม
โอ้อย่าเพิ่งเปิด
อ้าว
ว้าวว้าวว้าว
หลุดจังสินะ
มันก็เข้าไทยคลิปอยู่นะแม่เอ้ย
เอออันอยู่เขาก็ฟังไปเงียบเงียบมันมาแล้วเขาก็ว่าสิฟังแล้วมันมาแล้ว
เอาก็มันเถียงส่วนร่วม
ยายต้องเอาสมุดทองมายัดใส่หู
อยู่เฮือน
เจ๊ก็ซื้อหูฟังเลย
นั่นเห็นไหมก็จะบอกใส่หูฟัง
ไม่ใช่ นั่งอยู่ตั้งนานยายไม่อยากมา
ใส่ ใส่หูฟังเฮ็ดจั่งใดใส่หูฟังเขาก็นำไปถ่ายแต่กระโตเฮานี่เฮ็ดจั่งใด
โอ้ ยสำคัญเดี๋ยวของนะแม่เอ้ย
สำคัญเด้อยายสมควรสำคัญมาก
เออ
อืม
แต่อันเว้าเว้าสิว่า
กินข้าวอยู่เห็นบ่เขาบอกว่า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แล้วปรุงคำขาวปรับเลยเฮาหายบ๊ายบาย
มาแม่
สิเว้าหยังแต่อัน
แปดนาทีจบคลิป
อย่าเพิ่ง
สิเว้าหยังแต่อัน
stop ก่อน
อีนุ่นก็ยังอัน
อืม มาเด้อกินบักม่วงเด้อ ขนาดย่ายังอืมมันไม่ได้เปรี้ยวเท่าไหร่ใช่ไหม
มันเป็นมะม่วงมัน
มันเป็นมะมันเป็นมะม่วงมัน
อืม
ไม่ใช่มะม่วงกู
อ๋อ
มะม่วงมัน
อ๋อ
มะม่วงมันบ่แม่นมะม่วงเฮา
อืมมะม่วงเนี่ย เอาตรงๆนะ FC เราแค่ ไปตั้งกฎว่ามันเปรี้ยวมันไม่เปรี้ยวเฉยๆมันอยู่ที่เราเชื่อผม
ก็แม่นสันตัว
ดี
อืม
มันส่งกระดุกเข้าไป
ถ้ามันเปรี้ยวเราบอกว่ามันหวาน เราก็ขายได้
มันส่งกับ มันส่งกับเปียดโยนกับปลาแค็มหน
อ่ะ อืม
อันนี้มะม่วงหวานนะครับ
หึ
มะม่วงหวาน
มะม่วงมะม่วงน้ำปลาหวาน
มะม่วงหวาน
แก้วเนี่ยสูตรโบราณนะ
มะม่วงหวาน
สูตรโบราณมันมีอัน
แม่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 
มันเป็นมะม่วงหวานครับผม
อ๋อ
ไม่ใช่มะม่วงเปรี้ยว
มันเป็นมะม่วงหวาน
เรามีภาพให้ดูชัดเจน
ว่ามันสะ
ว่ามันหวาน
โอ้ยคือผู้ใหญ่จ่อยนี่
คือโคตรอายเฉยไม่เยอะอีกแล้ว
หวาน
มะม่วงหวาน
หากินง่าย
ห้องสวมอยู่ในสูห้องสวมมะม่วงหวานครับผม
นี่
มื้อแรกของส้มมันเป็นของเจ้าบ่แต่
ค่ะ เดี๋ยวยังไง ฮะ
ฮะ
มื้อแรกของส้มมันเป็นของเจ้า
ว้ายกูก็ปูซานนอนไปแล้ว
เดินหน้าห้องน้ำอืมค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.